ดูครับ ดูครับ เมื่อผมโดนแกล้งอะ โห หากันวุ่นเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห กำลังจะถ่ายคลิปอะ อยู่ไหม <laughs> โอ้ ก็กวนนะ ทำไงอะ ไม่ ไม่รู้ <laughs> ดูดิ ดูดิ เขามากวนผมอะ ดูดิทุกคนนะ อะไรครับเนี่ย โดนแต่โดนแกล้งอะ อันนี้กำลังจะถ่ายคลิปสนุกๆ เลย หาผมไม่เจอแล้วดิ โอ้โห ดูดิครับ เขาจะแกล้งผมอะ โอ้โห หากันนู่นเลย อะไรครับเนี่ย อื้อหือ เรากำลังจะถ่ายคลิปสนุกๆ โอ้โห โดนแต่แกล้งอะ ออกมา ออกมา ใครจะออกอะ โอ้โห เอาหาเข้าไป หาเข้าไป หาเจอไหมครับเนี่ย โอ้โห โดนแกล้งอะทุกคนนะ กำลังจะ ไม่ <laughs> ไปเลย ไปเลย ไม่ห่วง ไปเลย เอาละครับ หาผมอะ ดูดิ โดนแกล้งทุกคนอะ โอ้ เอา เอาหาเขาหา <laughs> งอนเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ผมกำลังจะถ่ายคลิป โอ้โห โดนแต่แกล้งแบบเนี้ย อื้อหือ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ออกหรอก เดี๋ยวละ หาละ จะออกหรือไม่ออก เอาละ เขาจะทำไงอะ หาผมไม่เจออะ ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ โดนแกล้งอะทุกคน อะไร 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 มีอะไร โอ้โห แกล้งผมอ่ะ โดนแกล้งอ่ะทุกคน ให้ทำไงอ่ะ อะไรเนี่ย ทำไมมีแต่คนมาแกล้งผมเนี่ย คนกำลังจะถ่ายคลิปอ่ะ อื้อหือ แกล้งกันได้ไงอ่ะ